สามร้อยสามสิบลากถึงหกสิบห้าขอให้โชคดี
ครับเก๋ไก่สังลือครับบังเมือน
หนึ่งสองสามปล่อยครับเจ๊ไก่
บินจำจำครับ
แสนครับตั้งต่อไปครับดึงสายมาไว้เลย
จำมา
สามร้อยลากที่ห้าวิ
ไปครับเจ็ดวันแสงครับ
วัดแสน
ครับบินจำจำครับ
โอ้พอบีกเลยเด้อเนี่ยมาตรงๆครับเจ็ดเจ็ดรถบ้าน
เสียงแข็งเสียงแกงครับบางนี้ครับ
ตรงๆเลยละ
เก๋ไก่สังลุยครับ
หัวค่อยออกไปครับปลายเงี้ยเลยเด้อเจ็ดเจ็ดรถบ้าน
ไหวแล้วครับเอ๊ะ
ไก่ไปอยู่ครับรับตัวไปรอดได้แล้วละเจ๊ไก่
ติดแล้วครับติดแล้วเนี่ยครับ
ว่าเป็นเหตุยังก็ดีไปเหมือนกับเจ๊ไก่ครับ
เอาสอสริยาพร้อมแล้วครับพ่อ
มาครับสอนสริญญาแล้วครับที่
หกสิบหกสิบห้า
หกสิบหกสิบห้าขอให้โชคดีครับสอนสริญญาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ต้องครับแปดสิบแปดสิบห้าดึงสายไว้เลยพี่ต้อม
ว่ารู้สึกว่าต่อเนื่องกันดีซะเหลือเกินครับ
โอ้มาเบาได้ครับเนี่ยครับ
เป็นเจ็ดรถบ้านเจ๊จุบเวลาเวลา ร้อยสามสิบสองวินาทีครับเจ็ดเจ็ดรถบ้าน ลากไปทำน้อยๆเดียว ไปสามร้อยครับสามร้อยสามสิบลากถึงแปดสิบครับเสียหนุ่ม
โอ้ เสียครับเราครับแต่ว่า อีหลังอีหลังบ่
ขอให้โชคดีครับเสียหนุ่มครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
เออ
ซุปเปอร์แจ็คครับหาวิยี่สิบห้าวิ
ครับเสียหนุ่มครับ เมื่อวานนี่กับควันมือนี่แข็งเป๊ะเลยครับ
เสียงแข็งเสียงแข็งนะครับเนี่ยครับ
อีลี่เลย
เสียนุ่ม
สองร้อยสี่สิบผ่านไปครับเจ๊ไก่ อยู่ในก้อนขอไล่เด้อเจ๊ไก่ครับ
ติดแล้วครับเนี่ย
ไปสู้หางกันสักเพียงนะครับเสียนุ่ม เอาเงินจะแขนสักเพียงละไก่กับนุ่มนี่ก็ได้ มันคือขึ้นบ่แพ้กันแท้
เสียนุ่มครับไปลำตัวกับบินจำจำครับ
ย่อยพ้นดีกันย่อยเร็วๆเดี๋ยวพวกขา
ครับเบิ่งไหมครับ
ลากควันเจียวโจมาครับเสียหนุ่ม
ครับหลักควันเจียวโจครับเนี่ย
หล่นหาอีกเกือบร้อยครับของครับเจ๊ไก่ เบาดีตลอดครับเจ๊ไก่ครับ
บอกดีตลอดครับเจ๊ไก่
เอาสามบางต่อไปรุ่นไว้ครับซุปเปอร์แจ็คครับหาวิลากยี่สิบห้า
ครับของพ่อใหญ่ไหมครับสายพินครับเนี่ย
มันฝืนธรรมชาติแน่นอนหนึ่ง ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ สามบวกครับ
สามบวกครับ
ครับ วันนี้เจ้าวนมาเบรกมาอยู่แล้วเด้อ ผมเป็นยังไงล่ะยายสูหมู่บ้านที่เสียงเป็นยังไงยินข้าวมาปวดครับแท้
เอาครับเป็นฐานลุกเลยครับสิบวัดแสงสองแปดศูนย์สิบวัดแสง
มารุ่นไว้ครับจิตบัตรแสงราคาที่แปดสิบครับ ช่วงนี้เริ่มมันซาลงมามันเบาดีแล้วครับโจวุฒิต้นคูณแต่สามบวกครับ แต่ตายใจดี เป็นไปดิ้นดิ้นลงมาครับเป็นลำโตบนเสด็จเสดาเด้อ มาหลายน้ำครับ แต่ว่าหางเนี่ยติดจากว่าอ่อนซ้อน ไปที่หมู่บ้านก็หลายบ้างนะครับ แต่เปลงแล้วครับของสามบวกตั้งหมื่นครับเวลา สองร้อยเก้าสิบห้าวินาที
สองเก้าห้า
เปิดปากเก้าเก้าครับ
บางเมืองครับเทพปากเก้าเก้า
ปล่อยครับ วานจางแล้วเบาได้ครับคนขายขาย
ลำตัวบินจำจำครับเทพปากเก้าเก้า
โอ้ โตก็ไม่ธรรมดาครับจำเป็นจำ
เอาเกมพ่อดำบ้างสามนิ้วรุ่นเวทาเลยนะครับสามร้อยลากยี่สิบวิ เตมาท่องขอแก้ตัวอีกเที่ยวนึงครับสองร้อยลากห้าวิ
ตัวนี้ก็ถือว่าไปได้ดีแล้วละครับเทปากเก้าเก้าครับปล่อยครับเจโพดำ
เก้โพดำ
ผู้ใดชนกับอบตรูปร้อนนี่เลยเจโพดำนี่ละหนึ่งสองสามปล่อยครับเจโพดำ
ขานมาแล้วครับสิบวัดแสนครับสามร้อยลากสิบห้าวิ
เวลาครับสี่สิบวินาทีครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้า
สี่สิบวินาทีครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้า
ไปอยากยึกอยากอยู่ดอกเจโพดำลำโตบนเนียนขึ้นมาว่าเด้อพอเอ้ย
เดี๋ยวครับปล่อยบัง
พอมีรุ่นพอมีรุ่นเบิ่งไปก่อนครับเทปปากเก้าเก้า
ปล่อยบังมือก่อน
หลักๆมาครับของหางก็หักก็เด้อเจโพดำมาครับของสินวัดแสงบวก
หางหักครับ
อาเปลงแล้วครับของครับ คนขายไข่ครับเวลา สามร้อยสี่สิบสองวินาทีครับคนขายไข่ สี่สิบแปดปีเศรษฐีลูกไก่ฟ้าขอให้โชคดี
เศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับ เสียวุฒิครับอ่ะ
หนึ่งสองสามปล่อยครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้าปล่อยครับ
โอ้ยลำดับนะครับ
เอารุ่นเกพ่อดำเลยครับดึงสายเลยครับเกพ่อดำสามร้อยลากยี่สิบวิ
เทปากอาศัยความเบานี่เห็นไงแต่ก็เบาได้ครับเทปากเก้าเก้า
ครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้าครับบังเมือนครับ
ลำลงแรงกว่าเด้อครับของ
ใช้บริการหัวสายพินครับเนี่ยครับ
เศรษฐีลูกไก่ฟ้ามาครับเจโพดำครับราคาที่
โอ้ยหนมมา
สามร้อยลากยี่สิบวิ
หนมมาเท่แล้วครับ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับเจโพดำ
เก้โพดำ
ผู้ใดชนกับอบตรูปร้อนนี่เด้อเจโพดำนี่ละหนึ่งสองสามปล่อยครับเจโพดำ
ปล่อยปล่อยบักฐานมาแล้วครับสิบวัดแสนครับสามร้อยลากสิบห้าวิ
ก่อน เวลาครับสี่สิบวินาทีครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้า
สี่สิบวินาทีครับเศรษฐีลูกไก่ฟ้า
ไปอยากยึกอยากอยู่ดอกเจโพดำลำโตบนเนี่ยขึ้นมาวานเด้อพอเอ้ย
เดี๋ยวครับปล่อยบัง
พอมีรุ่นพอมีรุ่นเบิ่งไปก่อนครับเทปปากเก้าเก้า
ปล่อยบังมือก่อน
หลักๆมาครับของหางก็หักเราเด้อเจโพดำมาครับของสิทธิ์วัดแสงบวก
หางหักครับ
อาเปลงแล้วครับของครับ คนขายไข่ครับเวลาต่อไป
สิทธิ์วัดแสงสามร้อยลากสิบห้าวิ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับสิทธิ์วัดแสง
วัดแสงไป
ขอต้องไปย่องแต่ลำโตครับของ ปิยพันธ์ดอกย่องลำโตผู้ขาดีเนี่ยพะนะไอ้ใดคือกันและสิทธิ์วัดแสง เบียดควันไหลไปทั้งขวานนั่นเด้อครับเทพปากเก้าเก้าเดี๋ยวนี้เวลา
เอา
สองร้อยแปดสิบผ่านไปครับเทพปาก
เอารุ่นท่อสองไว้ครับปาริชัดบวกหนุ่มภูเก็ตสามร้อยลากสิบวิ
เจโพดำดูแล้วไม่ไหวครับหนักเลยครับเจโพดำ เดี๋ยวควรไปทางนั้นล็อกก่อนแป๊บหนึ่งครับเทพปากมา มาพร้อมแล้วครับดารุณีเบิกฟ้าครับบวกบักสบาย ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปไม่ไม่ครับสวยยังมาให้ในเกาอยู่เด้อ โยกให้อยู่ครับ ดารุณีบวกบักสบายนะครับ สี่ร้อยเท่าใดก็คือแตกจำได้บ่ สี่ร้อยหกสิบห้าได้แชมป์โลกครับ มาป้องกันแชมป์ครับเที่ยวนี้นะครับ
สี่ร้อยหกสิบห้าครับได้แชมป์โลก
ยิ่งก็โลกอีกได้ไปที่ครับ หลัง หลักเจ็ดขึ้นบ่ไหวเด้อของอย่าถามบวก
ครับลากโงมมายาวๆครับเอา
อย่าถาม
ติดไหมครับติดไหม
ยังสนัด ยาวยาวยาวมาอีก ยาวมาอีก เอลงแล้วครับอย่าถามดังสนั่นครับเวลา สองร้อยสามสิบสองวินาที หางกะโกงหักมองเขาบ้างซากกะโกงเด้อ ดารุณีเบิกฟ้าบวกบักสบาย โอกาสหางขาดนะครับถอยออกจากหน่อยเด้ออีสานเครื่องช่างนะครับราคาที่
สามสิบห้าเจ็ดสิบห้า
สามสิบห้าเจ็ดสิบห้าอีสานเครื่องช่าง ขอให้โชคดีครับอีสานเครื่องช่างครับเดี๋ยวไปลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปก่อนแป๊บนึง เอาความปลอดภัยไปก่อน
ครับของเสียวุฒิครับอีสานเครื่องช่างครับเนี่ย
ขอให้โชคดีครับอีสานเครื่องช่างครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ เดี๋ยว ช่างครับสามสิบห้าสี่สิบห้า ถือกระหัวครับเวลา
เอ๊ะบินจำจำครับโอ้ยควัน
ร้อยสามสิบห้าวินาที
มาบัน
เรดาร์เปียกซี่นี่เป็นของครับโทนี่ลองสูตรนะครับ
ไปได้ครับ
มหาดำติดเฉลียงกันเด้อโทนี่ลองสูตรอีสานเครื่องช่างนะไปอยู่
ไป
เจ็ดสิบแปด แปดสิบสามเบิ่งไปก่อนนะลูกเจ้าปู่ภูดินทองครับเนี่ยมันเรดาร์เอ สี่คือกัน
นี่ครับอีสานเครื่องช่าง
สองร้อยสามสิบผ่านไปครับของ โทนี่ลองสูตร มหาดำพื้นใหญ่ๆแบบนี้นี่
ติดแล้วครับติดแล้วอ่า
เห็นจากโนมมาหลายอยู่เด้ออีสานเครื่องช่าง พอมีรุ่นพอมีรุ่นครับของ ลูกเจ้าปู่ผู้ดินทอง นะหลักๆโนมมากครับเริ่มโจเริ่มเที่ยวแล้วละ ยอดข้อเริ่มโจให้แล้วครับอีสานเครื่องช่าง เจ็ดสิบห้าแปดสิบ โอ้นี่ลองสูตรไหวอยู่ดีอยู่
เบาแล้วครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
นี่ลองสูตรดีอยู่ เป็นไงเห็นน้ำเลือดเอมันเป็นขวางครับลูกเจ้าปู่ผู้ดินทอง
เอาปังที่พร้อมแล้ว
เบาได้อยู่โน้มมาหลายเบาได้แต่อยากเห็นยัดครับดีเลยของครับอีสานเครื่องช่าง
เห็นไงครับ
เบิ่งไปก่อนอีสานเครื่องช่างนะเอาทางสุวรรณก่อนขอให้โชคดีครับทัพสุวรรณครับหนึ่งสองสามปล่อยครับทัพสุวรรณ
แต่เบา
บางบางมือที่ทัพสุวรรณ
บ่ จักซื้อยังจักราคาใดบ่ฮู้ บ่ทันสูงฮอดปี
เอา
เอา พุ่มเจริญพาณิชย์ราคา สิบห้าสี่สิบห้า
สิบห้าสี่สิบห้าครับ ทุ่มเจริญพาณิชย์
พุ่มเจริญมาสั่น
มันไปหลงเหลงหรือไปดินอีกต่างหากเดี๋ยวเบิ่งก่อนมามันเอาหางไปน้ำเหมือนปอ
ลากจะใบสอง
ที่มาพี่ครับอรุณีเบิกฟ้าบวกบักสบาย
อืม
อันเดียวกันละ อาลูนี่กับบวก บักสบาย
เอาเร็วๆจังหวะหนึ่งมันจะมืดก่อน เอาบางนี่แล้วแล้วครับ คืออย่างบางครั้งนี่
บางทั้งนี้แหละครับอารุณีเบิกฟ้าบวกปักสบายครับหาวิสามสิบหาวิ เอาอย่าให้เพื่อนเด้อบัดนี้
บักสบายมามามาแต่บักแบงมานะ ขอให้โชคดีครับอรุณีเบิกฟ้าบวกบักสบายครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ เอายังเหลือถึงฐานบ้างเดียวครับ
ว่าพุ่นนะอยู่ทำไมพุ่นอ่ะ พุ่นมาไฟได้หกสิบพุ่นต้น ออกประมาณหกสิบพุ่น
ไฟดับแล้วล่ะไฟเอ้ยไฟติดแล้วไฟติดอีกแล้ว
ไฟไฟติดอีกแล้วไฟมาท่านดับอยู่พุ่นอ่ะป๊าดตั้งแต่พุ่นจะว่าฮอดพี่ พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะไฟ พุ่นอ่ะไฟมาท่านดับอีกอยู่เด่นโอ้ดับแล้วดับแล้วนี่ ออกประมาณหกสิบเจ็ดสิบพุ่นละนี่พ่อ ประมาณเจ็ดสิบ
อ้าวเข้าฝาไตแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้ว
ยังมีควนมาตลอดเลย เออผ่านแล้วล่ะพ่อผ่านแล้ว เนี่ยเนี่ยผ่านทุกท้ายแล้วนะไปไม่แล้วนะเบิดตับ
เบียบ สามร้อยเจ็ดสิบวินาทีครับอารุณีเบิกฟ้าบวกบักสบายบอก นะครับ ตามไปเบิ่งใน YouTube สามเทพบังไฟเด้อเห็นเห็นหางอยู่ของเลยลงมาเลย อ่าครับเรียบร้อยครับ <laughs>
อำเลิศมงคลกับพร้อมแล้วพอคนอยู่ใกล้ยับเด้อ อ่าครับเลิศมงคลครับราคาที่สี่สิบหกสิบเลิศมงคล สี่สิบหกสิบราคาเลิศมงคลขอให้โชคดี เลิศมงคลครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ อยู่น้ำเลือดแบงที่ครับเขามาเบิ่งก็ได้อยากเห็นหางบ่เป็นอย่างครับมาเบิ่งได้ครับ มันก็ได้ได้ก็คือได้บ่ได้ก็ซอยบ่ได้ดอก เบิ่งได้เลย มีควันติดมาตลอดอยู่วนว่าหาว่าดำๆนั่นคือของครับ อีสานเครื่องช่าง
สามสิบห้าเจ็ดสิบห้าราคา
เห็นไงโคโลก็อาศัยความเบาครับเจนี่คนสวยบอกบิ๊กต้อม ไปกระตุกยอดดิ่งดึงตัวเจ้าของลากๆมาครับของ เลิศมงคลนะครับ สองร้อยยี่สิบผ่านไปอีสานเครื่องช่าง สามสิบห้าเจ็ดสิบห้าเบิ่งไป